สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ Niphan Sirisak มาต่อกันที่ ISO 9712 นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ Qualification and Certification of NDT Personnel นะครับ ผมพูดไปแล้วตอนที่ 1 ตอนที่ 2 นะครับ ก็คงยังเป็นเรื่องของคำศัพท์และคำนิยามศัพท์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนที่ 3 ส่วนตอนที่แล้วเนี่ยก็เน้นนะครับเรื่องของ Certified Body Qualification Body แล้วก็ Examination Center รวมไปถึง Examiner นะครับ มาตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าในคำนิยามศัพท์ที่เราจะพูดกันต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของอะไรนะครับ ข้อแรกเลยนะฮะก็เป็นเรื่องของข้อสอบนะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบปรนัยนะฮะที่เรียกว่า multiple choice examination question นะครับ เป็นอย่างไรเหรอนะครับ ข้อสอบปรนัยก็คือการใช้คำถามก่อให้เกิดการตอบกลับที่เป็นไปได้นะ4ข้อนะครับ ก็หมายความว่า 4 ตัวเลือกนะครับ อาจจะเป็น A B C D หรือจะเป็นกขคงนะครับ ซึ่งมีเพียงคำตอบเดียวนะฮะที่จะถูกต้องที่เหลือเนี่ยไม่ถูกต้องหรือไม่สมบูรณ์ อันนี้คือเขากำหนดไว้ในตัวมาตรฐาน ISO 9712 เลยนะครับ เพราะว่าคำตอบเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางมาตรฐานเนี่ยเขาบอกว่ามีคำตอบถูก 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อแล้วแต่นะฮะ แต่ว่าสำหรับ 9712 เนี่ยมี 4 ช้อยให้เลือกนะครับ แล้วก็มีเพียงคำตอบเดียวนะฮะที่ถูกต้องนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ NDT instruction นะครับ NDT instruction หรือว่าวิธีปฏิบัติการตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะครับคำนิยามศัพท์ของมันก็คือว่าคำอธิบายเป็นลายลักษณ์อักษรของขั้นตอนที่แม่นยำที่จะปฏิบัติตามในการตรวจสอบตามมาตรฐานนะตามโค้ดรายละเอียดเฉพาะหรือระเบียบปฏิบัติการตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะครับ นี่เป็นการอธิบายในเรื่องของ NDT instruction นะครับ ก็หมายความว่าต้องเป็นคำอธิบายที่เป็นอักษรนะหรือเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะของขั้นตอนที่แม่นยำในการปฏิบัติการตรวจสอบตามมาตรฐานตามโค้ดนะตามรายละเอียดเฉพาะนะครับ หรือตามระเบียบปฏิบัติการตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะครับสำหรับ การอบรมหรือการสอบนะครับในระดับ 2 ขึ้นไป ในระดับ 2 เนี่ยจะต้องมีการ เขียนหรือการกำหนด instruction นะฮะซึ่งเป็นหน้าที่ของระดับ 2 ซึ่งจะต้องเขียนตามนี้เลยนะครับว่าจะต้องอ้างไปที่ตัว standard ตัว code และก็ตัว specification รวมไปถึงอ้างไปถึงเรื่องของ procedure NDT นะฮะซึ่ง procedure NDT เนี่ยจะถูกกำหนดโดยระดับ 3 นะครับ ใน ส่วนของ NDT method นะครับ NDT method ก็คือวิธีการตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะครับ ก็บอกว่าการใช้หลักการทางกายภาพในการตรวจสอบแบบไม่ทำลายตัวอย่างเช่น การตรวจสอบอุลตราโซนิกนะครับ โอเคนะฮะในเรื่องของ NDT method นะครับ ต่อไปก็จะเป็น NDT training นะครับ การฝึกอบรมการตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะก็บอกว่าเป็นกระบวนการเรียนการสอนในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในวิธีการตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะ ซึ่งรูปแบบของหลักสูตรฝึกอบรมเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ได้รับการอนุมัติจากหน่วยรับรองนะครับ ก็คือคอร์สที่จะทำเนี่ยก็เป็นทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะครับ ซึ่งรูปแบบของหลักสูตรเนี่ย จะต้องถูกอนุมัติจาก Certified Body ก่อนนะครับ ใน คำนิยามศัพท์ต่อไปก็คือว่า Operating Authorization นะครับ ก็การอนุญาต ปฏิบัติการก็บอกเป็นคำสั่ง นะเป็นลายลักษณ์อักษรที่ออกโดยนายจ้าง ตามขอบเขตของการรับรองอนุมัติให้บุคคลดำเนินการตามที่กำหนดหมายเหตุเช่นการอนุญาต ขึ้นอยู่กับการฝึกอบรมนะเฉพาะงานนะครับ ต่อไปก็จะเป็น practical examination นะ ก็คือการสอบภาคปฏิบัตินั่นเองนะ ก็คือการประเมินของทักษะการปฏิบัติ ซึ่งผู้ สมัครนะหรือ candidate เนี่ยต้องแสดงให้เห็นถึงความคุ้นเคยและความสามารถในการทดสอบนะครับ อันนี้ ก็คือสอบภาคปฏิบัตินะครับ ใน คำต่อไปจะเป็นคำว่า qualification นะ ก็คือคุณสมบัตินะครับ ก็อธิบายได้ว่าการสาธิตคุณลักษณะทางกายภาพ ความรู้ทักษะฝึกอบรมและประสบการณ์ที่จำเป็นในการปฏิบัติการตรวจสอบ แบบไม่ทำลายอย่างถูกต้องนะฮะบอกว่าเป็น qualification นะครับ คุณสมบัติ นะครับ เน้นอีกทีนะครับ คุณสมบัติก็คือการสาธิต คุณลักษณะทางกายภาพ ความรู้ทักษะการฝึกอบรม และประสบการณ์ที่จำเป็นในการปฏิบัติการตรวจสอบแบบไม่ทำลาย นะ ต่อไปก็จะเป็น qualification examination นะครับ การสอบคุณสมบัติ ก็คือการดำเนิน ตัวนะฮะการสอบดำเนินการโดยหน่วยรับรอง หรือหน่วยงานคุณสมบัติที่ได้รับการอนุญาต ซึ่ง จะประเมินความรู้ทั่วไป เฉพาะ และเชิงปฏิบัติและทักษะของผู้ สมัครนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ qualified supervision นะครับ โทษนะฮะ qualified supervision นะครับ ก็คือผู้ดูแลที่มีคุณสมบัติ การดูแลผู้สมัครนะครับ โดยบุคลากร NDT ที่ได้รับการรับรองด้วยวิธีเดียวกัน ภายใต้การกำกับดูแลนะฮะหรือโดย บุคลากรที่ไม่ได้รับการรับรองซึ่ง ในความเห็นของหน่วยรับรองนะครับ มีความรู้ทักษะ และการฝึกอบรมนะฮะประสบการณ์ที่จำเป็นในการดำเนินการกำกับ ดูแลดังกล่าวอย่างเหมาะสมนะครับ นี่เป็นเรื่องของ qualification supervision ต่อไปจะเป็น sector นะ sector ก็หมายถึงว่าเป็นภาคส่วนนะครับ ก็หมายความว่าส่วนเฉพาะของอุตสาหกรรมหรือเทคโนโลยีที่มีการใช้แนวปฏิบัติ NDT โดยเฉพาะซึ่งต้องใช้ความรู้และอุปกรณ์หรือการฝึกอบรมเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์นะ ก็จะมีหมายเหตุไว้นะครับว่าหมายเหตุว่าภาคสนาม โทษนะฮะ ภาค หมายถึงว่าภาคก็คือ sector เนี่ยสามารถตีความได้ว่า หมายถึงผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์เชื่อม การหล่อหรืออุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นการบินการอวกาศ การตรวจสอบด้านบริการนะฮะอันนี้ก็ต้องให้ดูภาคผนวก A นะครับ ซึ่ง จะพูดต่อไปใน ตอนต่อๆไปนะครับ ต่อไปในเรื่องของ significant interruption นะ ก็คือการหยุดชะงักที่สำคัญนะ เพราะว่าการทดสอบหรือการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมที่ขัดขวาง ไม่ให้บุคคลที่ได้รับการรับรองปฏิบัติหน้าที่ ที่สอดคล้องกับระดับในวิธีการและ ภาคส่วนภายในขอบเขตที่รับการรับรองเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง เกิน 1 ปีนะครับ หรือ สองช่วงเวลาหรือมากกว่านั้นรวมกันเวลา เกิน 2 ปีนะ อันนี้ก็หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของ การหยุดนะครับกิจกรรมที่เกี่ยวกับการตรวจสอบเนี่ยนะครับ หมายเหตุก็บอกว่าวันหยุดตามกฎหมายหรือช่วงเวลาที่เจ็บป่วยน้อยกว่า 30 วันจะไม่ถูกนำมา พิจารณาในการคำนวณ การหยุดชะงักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ จะพูดง่ายๆว่าผู้ที่ได้รับการรับรองแล้วจะต้องทำดำเนินกิจกรรมตามที่ได้รับรองไปนะฮะคุณจะหยุดเกินได้ไม่เกิน 1 ปีนะครับ ถ้าคุณหยุดเป็นช่วงๆก็ รวมกันไม่เกิน 2 ปีนะครับ ก็นับวัน ตาม กฎหมายนะฮะหรือช่วงเวลาที่ เจ็บป่วย อันนี้ก็ให้ได้ 30 วันนะครับ Written examination นะก็คือการสอบข้อเขียนนะฮะในระดับ 1 ระดับ 2 เนี่ยซึ่งเกี่ยวข้องกับเทคนิคการ ตรวจสอบที่ใช้ใน ภาคเฉพาะรวมถึงความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ทดสอบโค้ดมาตรฐาน specification และระเบียบปฏิบัติเกณฑ์การยอมรับนะฮะอันนี้เป็นการสอบข้อเขียนใน ระดับ 1 ระดับ 2 นะฮะซึ่งเนื้อหาสาระก็บอกแล้วนะครับ เป็นเรื่องของ ภาคส่วนเฉพาะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะฮะที่กำหนดนะฮะเป็นโค้ดเป็น standard เป็น specification รวมไปถึงเรื่องของ procedure นะฮะ และก็ accept criteria นะฮะในเรื่องของการสอบข้อเขียนนะครับ ที่เรียกว่า written examination ต่อไปเป็น specification นะฮะรายละเอียดเฉพาะนะครับ รายละเอียดเฉพาะเนี่ยก็คือเอกสารระบุข้อกำหนดความต้องการนะครับ ต่อไป specimen นะฮะ specimen ก็คือชิ้นงานนะฮะชิ้นงานที่ใช้ในการสอบภาคปฏิบัติ อาจรวมถึงภาพถ่ายรังสีและชุดข้อมูล ซึ่งเป็นตัวแทนของ ผลิตภัณฑ์ที่ทดสอบโดยทั่วไปใน ภาคที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีหมายเหตุไว้นะครับว่าตัวอย่างอาจมี จำนวนมากกว่าหนึ่ง ที่จะทดสอบนะครับ ก็คือในการสอบภาคปฏิบัติเนี่ยจำเป็นต้องมี specimen หรือที่เรียกว่าชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานก็ต้อง สอดคล้องกับ ก็เรียกอะไรนะ เป็น factor ของภาคส่วนที่จะรับรองนะครับ ชิ้นงานรวมไปถึงเรื่องของภาพถ่ายรังสีและชุดข้อมูลนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Specimen Master Report นะครับ ก็จะเป็นรายงานต้นฉบับ แบบชิ้นงานก็คือคำตอบซึ่งระบุผลลัพธ์ นะฮะที่ดีที่สุดสำหรับการสอบภาคปฏิบัตินะฮะกำหนดชุดเงื่อนไข นะประเภทอุปกรณ์ การตั้งค่าเทคนิคชิ้นงาน ซึ่งเกี่ยวกับ รายงานผล การสอบของผู้สมัครนะครับ ก็เป็นเหมือนกับว่า ตัวเฉลยข้อสอบนะครับ คือชิ้นงานก็ต้องมีต้นฉบับนะครับ มี report นะครับ ก็ต้องทำกันไว้นะ ในส่วนของ ในการปฏิบัติเองเนี่ยเขาบอกว่าชิ้นงานที่ทำการฝึกแล้วก็จะไม่เอามาเป็นข้อสอบ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว candidate ก็จะรู้ข้อสอบนะครับ ในเรื่องของ supervision นะครับก็การกำกับดูแลนะฮะว่าการกระทำ ของการกำกับประยุกต์ใช้ NDT ที่ดำเนินการโดยบุคลากร NDT อื่นๆ ซึ่งรวมถึงควบคุมการดำเนินการที่เกี่ยวข้อง กับการเตรียมการ ทดสอบนะประสิทธิภาพของการ ทดสอบและรายงานผลนะครับ ต่อไปจะเป็น validation นะ validation คือการยืนยันนะการแสดงให้เห็นว่าระเบียบปฏิบัติการตรวจสอบ ได้ผลทางปฏิบัติและเป็นไปตามหน้าที่ที่ตั้งใจไว้โดยปกติ ทำได้โดย การเป็นพยานการสาธิตนะในภาคสนามหรือในห้องปฏิบัติการหรือตามที่เลือกนะฮะ ต่อไปเป็น renewal ก็คือการต่ออายุนะฮะก็บอกระเบียบปฏิบัติในการยืนยัน ใบรับรองใหม่นะครับ โดยไม่ต้องมีการสอบในเวลาใด ก็ได้นะถึง 5 ปี หลังจากนั้นแล้วการรับรองครั้งแรกนะในการสอบเพิ่มหรือรับรองใหม่ นะครับ เป็นเรื่องของ renewal renewal ก็คือว่าภายใน 5 ปีคุณสามารถมารับรองต่อได้อีก 5 ปีนะครับ หลังจากนั้นแล้วคุณจะต้องมีการสอบใหม่ นะฮะ ก็คงเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ว่าถ้าเราจะ ยืนยันใบรับรองให้ยังมีอายุต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการสอบใหม่เนี่ย บางทีในเรื่องของการตรวจสอบแบบไม่ทำลายเนี่ยมันก็จะมี ข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะความรู้ความสามารถ อาจจะไม่ทันกับเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเขาจึงกำหนดให้มีการสอบใหม่ แต่สำหรับ renewal นี่ก็คือ ไม่จำเป็นต้องสอบนะครับ ก็เพียง มายืนยันเท่านั้นเองนะครับ ว่าคุณยังอยู่ในกิจกรรมที่ได้รับรองไว้ตามวิธีการนั้นนะ ก็ ส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับ Certified Body นะฮะที่จะกำหนดว่าจะ 3 ปี 5 ปี ก็แล้วแต่แต่อย่างไรก็ตามไม่เกิน 5 ปีนะครับ ในส่วนของ Recertification ก็คือการ รับรองซ้ำนะครับ ก็ระเบียบปฏิบัติเนี่ยสำหรับการรับรองซ้ำเนี่ยโดย การสอบหรือโดยการทำให้หน่วยรับรองเป็นที่พอใจ นะครับว่าเป็นไปตามเกณฑ์ที่ใช้สำหรับการรับรองซ้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับนะเรื่องของ renewal นะฮะกับ renewal ภายใน 5 ปี 2 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นแล้วจะต้องมีการ recertification คือสอบใหม่ ทั้ง 2 อย่างเนี่ย จะต้องเขียนระเบียบปฏิบัติไว้ให้ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของวันนี้ในเรื่องของคำศัพท์และคำนิยามศัพท์เนี่ยก็คงจะหมดแล้วนะครับที่สิ่งที่ผมพูดไปนะครับ ที่สำคัญสำคัญสำหรับคำนิยามศัพท์เพื่อที่จะไปใช้นะในตอนต่อไปในเรื่องของข้อกำหนดต่างๆ ที่ใช้ในการรับรองบุคลากรทางด้านการตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะครับ ก็ลองไปฟังดูกันนะครับ ฟังหลายรอบก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะก็จะมีคำสำคัญสำคัญอยู่หลายคำเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นเรื่องของ qualification body certification body examination center examiner นะครับ written examination practical examination นะ renewal recertification เรื่องพวกนี้นะฮะเราอาจจะต้องมีความรู้และก็จำไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องปฏิบัติให้มันสอดคล้องนะทั้งในส่วนของผู้ให้การรับรองนะต้องเข้าใจและต้องปฏิบัติตามนี้เลยนะครับ ส่วนของผู้ที่ได้รับการรับรองก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของภาคความรู้นะครับว่าไอ้ practical examination มันคืออะไร examiner คืออะไรนะครับข้อสอบนะฮะ multiple choice นะมีกี่ตัวเลือกนะครับ มีคำตอบถูกกี่คำตอบนะครับ เวลาของ renewal นะฮะในการยืนยันนะฮะใบรับรองเนี่ยกี่ปีนะครับ แล้วก็การสอบใหม่จะทำที่กี่ปีนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยนะเราจำเป็นต้องนะครับ ในส่วนของผู้ได้รับการรับรองจะต้องทำเป็นเขาเรียกว่า experience log นะครับ หรือเป็นก็เรียกสมุดบันทึกประวัติการทำงานในช่วงเวลาที่เราได้รับการรับรองอยู่นะครับสำหรับวันนี้เองก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ตอนต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องเนื้อหาสาระในส่วนของวิธีต่างๆ ในการตรวจสอบนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ